เฮ้ยวันนี้เว้ยวันนี้เว้ย วันนี้เว้ยไปปั่นๆกันเว้ยนี่ดูเว้ยดูเว้ย ดูเว้ยนี่ป้ายเว้ย มาเดี๋ยวไปดู
มาแล้วครับท่านมาแล้ววันนี้ เราขอรับใช้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เปิดเครื่องเบอร์ 99 มองหาบิ๊กไบค์ราคาถูก พร้อมใช้งาน โอ้โหร้านเราเลย TS Big Bike เฮียตี๋จัดให้ ทุกสายงานทุกสายอาชีพโปรด รู้ไหม ว่าตรงข้ามม.เกษมรัตนบัณฑิตวิทยาเขตมีร้านบิ๊กไบค์ ตั้งแต่มัคคายกสัปเหร่อมอไซค์วินขับแก๊ส หรือขับรถสองแถว ก็สามารถออกรถกับร้านเราได้เพียง0 บาทรู้ไหม ร้านบิ๊กไบค์ของเรา ตั้งอยู่ บนถนนร่มเกล้ามีนบุรี โปรดให้โอกาสร้านเรา ออกรถ0 บาท วันนี้ออกรถ0 บาท ขอให้เราอยู่ในอ้อมใจทุกท่าน ขอให้เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อช่วยดูแลทุกท่านในเรื่องบิ๊กไบค์ อย่าไปแย่งเขา ขอให้เราไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวมีนบุรี รถสวยราคาดี มีที่นี่ที่เดียว รู้ไหม รู้ไหม ว่าตรงข้ามม.เกษมรัตนบัณฑิตวิทยาเขตมีร้านบิ๊กไบค์ รู้ไหม รู้ไหม ตรงข้ามม.เกษมบัณฑิตวิทยาเขตมีร้านบิ๊กไบค์ รู้ไหม รู้หรือยัง ว่าตรงข้ามม.เกษมบัณฑิตวิทยาเขตมีร้านบิ๊กไบค์ ออกรถเพียง0 บาททุกสายงานสายอาชีพ มัคคทายกพระภิกษุสงฆ์ สัปเหร่อเด็กวัด
เฮ้ยพระพิสุไม่ได้
พระภิกษุออกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อยังบวชอยู่ ประทานโทษด้วยสัปเหร่อเด็กวัด ขับรถวินมอเตอร์ไซค์ขับรถตู้ขับรถสองแถว ค้าขาย ทุกอาชีพสายงาน ออกรถกับเราเพียง0 บาท รู้ไหม รู้หรือยัง ตรงข้ามม.เกษมบัณฑิตวิทยาเขตมีร้านบิ๊กไบค์ ออกรถง่ายออกรถเพียง0 บาท รู้ไหม รู้ไหม คนจริงทำจริงออกรถง่ายจริง กับเรา TS Big Bike สนใจเบอร์โทรศัพท์ 062-835-2742 สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่เคสปีดลาดกระบัง เรื่อง service เรื่องปัญหาต่างๆของบิ๊กไบค์ ที่นี่จบทุกปัญหา แนะนำเจ้าของร้านครับพี่เอ็ม โอ้ใจดีสุดๆพี่เอ็มเนี่ยใจดีสุดๆนะครับ ใจดีสุดๆเลย ผมบอกเลยว่าทุกปัญหาเรื่องบิ๊กไบค์ที่นี่ จบ แถวนี้ย่านนี้รู้หมดว่าเคสปีดดีจริง ของจริง จบจริงเคสปีดลาดกระบัง ฝากไว้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่
เราขอ อาสาดูแลพ่อแม่พี่น้อง ชาวมีนบุรีร่มเกล้าทุกท่าน รู้ไหม รู้ไหม ตรงข้ามมอเกษมบัณฑิตวิทยาเขตมีร้านบิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์ราคาดีราคาถูก โปรดเลือก TS Big Bike by เฮียตี๋จัดให้ สนใจเบอร์โทรศัพท์ 062-835-2742